อยากรู้ไหมว่าใครอยากเข้า
ยากยากยากน้องบอกว่า
มอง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 หางตาขวา
แต่เอางี้กูไม่ใช้รถเลย
ได้ไหมได้ไหมทางนี้ได้ไหม
แต่มึงใจร้ายกูก็ได้ไม่มีปัญหาชัก
ได้ไหมล่ะ อันนี้ขอตรงๆอันนี้ขอตรง
คือลุงเข้ามาที่ลุงจะไม่สั่งการใช่ไหมคือ
ส้มอย่าพูดนะส้ม
ไม่
แต่แบบ
กูอยากเปิดประตู
ๆไอ้คนสั่งคือกูคนสั่งคือกูกูสั่งกูสั่ง
คนหนักคือไอ้แจ็คกูเลิกแล้ว
เอางี้ไหมกูเห็นว่ามึงกำลังขาดอะไรบางอย่างอะ
เสนอมา
เอาพี่ตีไปไหม
แต่มึงก็ไม่เคยเห็นกูไฟท์ไก่ตีจริงๆนะ
ลองไหมชักอันนี้คือนานมากแล้วที่เขาไม่ตีกับอาตีอะ
ใช่
ขอคนเข้าสล็อตหนึ่งได้เปล่าเพราะ DG มันมีคนไม่เล่นแล้วมันไม่ออกอะ
ใครจะเข้าอ่ะ
ไอเด็กเด็กน้องในแก๊งครับน้องในแก๊ง
รอก่อนมันรู้แน่นอนเป็นกูอะ
ใครอ่ะชื่ออะไร
แลกกันก็ได้แลกกันคนละสล็อตก็ได้
ผมเต็มแล้วดิ
ชื่อไอ ชื่อไอ ไอจีจีไอจีซัดไอจีซัด
แจ็คไม่เอาไอ้เหี้ยกูต้องไปแต่งตัวเป็นไอ้จีซัสอีก แล้วมันให้มาไม่เอา
เดี๋ยวขอปรึกษาแก๊งก่อนได้ไหมครับ
ได้ไหมล่ะคุยกันเนี่ยเราแบบใจใจเลยเนี่ยขออะไรก็ให้นะเนี่ยตอนคุยทีซีนี่ก็ให้หมดนะ ใจใจหน่อยดิ สล็อตเดียวเองกลัวอะไรไม่เปลี่ยนเกมหรอกแค่สล็อตเดียวอ่ะ
ไอ้ชักรู้ไอ้ชักรู้ไอ้ชักไม่เสียเรียบหรอก
โอเค
ชักรู้เฮ้ย
thank you
เดี๋ยวผมรีโหลดแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะโอเคได้ถือว่าโอเคละ
โอเคครับ ไม่หมายถึงโอเคเดี๋ยวผมจะ
ขอบคุณครับ อะไรอะอะไรอะ
ไม่เดี๋ยวผมจะเติมเลือดแป๊บนึง
ถอดหน้ากากนะครับ
ไม่
โอเคนี่หมายถึงว่าเดี๋ยว
นี่มาพูดตรงกันเนี่ยไอ้อะ
โอเคเดี๋ยวหมายถึงว่าเดี๋ยวขอรีเลือดก่อนได้ไหม
มันโอ
เลือดไม่
ไอ้ชัก
เคแล้วครับ
เต็ม
ไม่โคตรปั่นอะ
อันเนี้ยมันโอเคละ
ไม่โอเคก็คือแป๊บหนึ่งได้ไหม เลือดไม่เต็มนี่
โมโมโมเช็ค
เลือดเต็มเดี๋ยวค่อยคุยโอเคปะ
ฮะมานี่มานี่มา
มึงก็นอนสักทีสิ
ไม่มีตังค์แป๊บนึงดิ
มันรู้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 
เออเออผมบอกตรงๆเลยก็ได้บอกตรงๆเลยก็ได้ทั้งนั้นอ่ะนะ
เออ
ผมไม่ใจร้ายกับลุงหรอกมั้ง
กูไม่ใช้รถก็ได้นะ
เออได้ได้เดี๋ยวบอกให้ นี่มาแล้วมาพี่เข้ามาแล้วมา
เดี๋ยวลงมาถอดหน้ากากกันด้วยนะ
อ่ะพูดกันตรงๆ
เชื่อตรง
แบบพูดกันตรงๆแบบผู้ชายเลยผู้ชายเลย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
น้ำอยู่ใส
อยากรู้ว่าใครอยากเข้า อ่ะอยากรู้ว่าอยากรู้ว่า อยากรู้ไหมว่าใครอยากเข้า
ยากยากยากน้องบอกว่า
มอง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 หางตาขวา ยืนเสื้อดำอยู่อะแต่ถ้าใจร้ายก็ไม่เป็นไรถ้าใจร้ายเขาไม่เข้าหรอก อ่ะลงไปนอนด้วยแล้วน่ะ
ไม่แต่ถ้าเป็นลุงอ่ะผมก็โอเค
เอาดีๆ
โอเคนะ
หมายถึงรอผมเลือดเต็มก่อนได้ไหมเราค่อยโอเคมาคุยกัน
<laughs> แล้วทำไมมึงต้องเลือดเต็มอ่ะ
อ่ะ
ถอดหน้ากากด้วยนะครับ
<laughs> เออ
ต้องเต็มร้อยไงชีวิตคนเราต้องเต็มร้อยก่อนค่อยตัดสินใจอะไรเงี้ย
มึงอย่าปั่นเดไอ้สัตว์ไอ้ชักไอ้เหี้ย
อันนี้มาพูดตรงลุงเขาอยากเล่นด้วยหนุก
แต่เอางี้ กูไม่ใช้รถเลย
ๆได้ไหมได้ไหมทางนี้ได้ไหม
กูไม่ใช้รถ
อืม
เขาไม่ใช้รถเลยนะ
กูไม่ใช้รถสักคันเลย กูจะไม่ขับเลยอะรถอะ
เอาง่ายเหมือนเขาขาขาดอ่ะ
เออ
เหยียบคันเร่งไม่ได้อ่ะ
กูไม่ขับเลยกูไม่ขับรถเลย กูอยากแค่เข้าไปสนุกอะขี้เกียจมายืนดูเฉยน่าเบื่อ แต่มึงใจร้ายกูก็ได้ไม่มีปัญหาชัก
เห็นไหมล่ะ อันนี้ขอตรงๆอันนี้ขอตรง
มีอะไรแลกไหมลูกสักนิดหนึ่งอ่ะให้รู้สึกแบบ
เอามึงอยากแลกอะไรเอามึงอยากอะไรมึงอยากได้อะไรอะ อยากได้อะไรกูแลกให้มึงได้อยู่แล้ว
ใจร้ายเลย กูไม่เคยใจร้ายกับมึงเลยนะเว้ย จริง แต่กูตีมึงเพราะรอบเนี้ยกูตีเพราะกูหมั่นคนในแก๊งมึงเฉยๆไม่มีอะไรเลย
นี่อยู่กูอยู่กูอยู่กูอยู่
คือลุงเข้ามาที่ลุงจะไม่สั่งการใช่ไหมคือ
ส้มอย่าพูดนะส้ม
ไม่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 กูอยาก
แต่แบบ
ไอ้คนสั่งคือกูคนสั่งคือกูกูสั่งกูสั่ง
เปิดประตู คนหนักคือไอ้แจ็คกูเลิกแล้ว
ไปอุ้มด้วยใช่ไหมลุง
ไม่อุ้ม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 
โอเค
ไม่ขับรถอ่ะกูไม่ขับรถไม่อุ้มอ่ะไม่อุ้มเลยอ่ะ
เขามันหน่อย เออ
กูอยากเข้าไปสนุกเฉยๆอยากเข้าไปดูอ่ะ
อยากได้อะไรอยากได้อะไรอยากได้อะไรแรกก็ได้อะพูดมา เอางี้ไหมกูเห็น ว่ามึงกำลังขาดอะไรบางอย่างอะ
เสนอมา
เอาพี่ตีไปไหม
แต่มึงก็ไม่แต่มึงก็ไม่เคยเห็นกูไฟท์กับไอตีจริงๆนะ
ต้องเช็ค
ลองไหมชักเผื่ออันนี้คือนานมากแล้วที่เขาไม่ตีกับอาตีอะ
ใช่
ต้องดูเรื่องสล็อตก่อนนะครับต้องดูว่ามันเต็มหรือเปล่า
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เรื่องลุงที่ขอได้ไหมถ้าได้คือขอให้พี่ตีเข้าโอเคก็ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ่ะมึงอยากได้อะไรดีกว่าในใจมึงตอนเนี้ย
เออจริงๆต้องถามตัวมันเองว่ามันอยากได้อะไรอะไม่ใช่มาเสนอไปมัน
เพิ่มสล็อตที่ 41 ขึ้นมาปะ
อติก็น่าสนใจครับแต่ผมต้องถามคนในแก๊งก่อน
ใช่ไหม
แต่อติมานี่คือขอเป็นฟูลได้ไหมใช้รถได้อะไรได้ทุกอย่าง
เพิ่มสล็อตที่ 41
ได้
แต่ลุงขอแบบลุงแบบยืน
อันนี้ อันนี้อัน
ได้
แบบเปิดประตูเฉยๆอะ
นี้เออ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 เอาเอาเอา
ได้
ถ้างั้นคุ้มอยู่แต่ผมต้องดูก่อนอะ
ไม่มึงต้องตกลงตอนนี้เลย
เพราะไม่
แล้วมึงก็ต้องไปคุยกับไอ้ตีอีกทีนึงกูอนุญาต
ก่อนกูจะมาเจอมึงคนเดียวอีกกี่ครั้งวะ อีกตั้งนานไอ้เหี้ยปกติมึงอยู่กับแก๊งไง
ไอ้ยพวกดีๆออกไปก่อนดิจะได้คุยกันเนี่ยเดี๋ยวมันเขินออกไป
สวัสดีครับคุณลุงสุดหล่อ
มีข้าว
เออ
ก่อนออกไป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 ก่อน
ปะพี่ มีข้าวปะ
ถ้ามึงอยากฟังมึงก็ไปฟังใน stream เขาเอานุ่นแล้วก็โดนแจ้งใบตัวเองด้วยว่า snipe เขาอ่ะ
ข้าวเหรอ
ใช่พี่จะตุยแล้ว
กูอยากฟังอ่ะ กูอยากฟังอ่ะ
เรียกแหละ เก้าครับเก้า
แต่ถ้าไอ้ตีอยู่อ่ะกูบัฟไอ้เหี้ยตีคนเดียวแน่นอนไม่ต้องกลัว
แล้วถ้าอติไม่ ถ้าอาตี๋จะมาแล้วผมว่า
ไม่มึงก็ต้องคุยไงแต่กูอนุญาตแต่กูอนุญาตมึงบอกเลยว่ามึงคุยกูแล้ว
ตาม ปล่อยเช่าไหม
แต่กูคิดว่ามันไป
ให้เขามันด้วยอ่ะ
ใช่
เช่าปะเขาปล่อยเช่าไหมอะ
พรุ่งนี้ได้ไหมลุงผมขอคุยกับแก๊งก่อนได้ไหม
อดเลย
พรุ่งนี้ไลน์วันนี้เลย
พรุ่งนี้
เนี่ยเอาเรื่องกูก่อนเนี่ยกูต้องไปเคลียร์
รู้
บ้า
สล็อตอีกเนี่ย
ผมไม่มีผมเช่ารถเขาอยู่เลย
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าพรุ่งนี้ได้ก็ได้เลยอะลุงผมมาก่อนลุงอยู่แล้วเคลียร์ไว้เลย
ได้ไม่มีปัญหา
พี่ได้เล่นอยู่แล้ว
แต่ว่าไม่เอาตรงๆวันนี้คือมึงหนีแล้วใช่ไหมวันเนี้ยมึงไปกันแล้วใช่ไหม
ถ้ ใช่ครับผมสั่งลูกเรือนอนมาแล้วครับแล้วค่อยเก็บแรงมาเล่นพรุ่งนี้6 โมงถึงเที่ยงคืน
โอเค
วางตรงนี้เลย
โอเค
ตามกฎนะครับตามกฎเป๊ะนะครับตามกฎเป๊ะนะครับ
ชัดเจน ชัดเจ นชัดเจนโอเคเดี๋ยวมึงก็เออเอากูเชื่อมึงก็
พี่จะนอนเรียอะไรอ่ะดีหลอดหรือว่า
แต่ว่ามึงโดนลูกก่อนนะก่อนมึงไป
แต่ก็ขอบใจนะแต่ก็ขอบใจที่ไม่หลอกกันนะแค่นั้นแหละกูจะได้ไม่รอเปื่อย
เออกูได้ไม่ต้องนั่งรอหาไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้6 โมงเราค่อยเจอกันเลยครับ
ตั้งนานพี่
ได้ครับได้
ตาดำ
แต่ว่ามึงโดนลูกก่อนนะแต่มึงโดนลูกก่อนนะตอนเนี้ย
แล้วแต่
เดี๋ยวตี 4มันก็มาอีก
อันนี้กูจะเป็นอะไรกูจะเป็น AI ใช่ไหมเนี่ยสั่งก็ไม่ได้
ไม่ลุงแค่นั่งรถกับผมอะลุงแค่เป็นแบบคนเหมือนผมเป็นคนขับรถให้
แล้วกูยิงได้ไหมกูยิงได้ไหมปืนอ่ะยิงได้แหละ
ยิงได้ ยิงได้ดิอาวุธมันก็ต้องใช้ได้หรือเปล่าให้มันด้วนเลยหรือไง มันจะให้ลุงมาแบบมึงอีกอะ
ได้เล่นอยู่ อันนี้ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ ถือว่ากูเข้าไปก็มีผลอยู่กำลังใจไง
ปกติเข้า LK มันดีใจกันใหญ่เลยผมว่า ไอ้ชักมันรักอาตี๋ไง
ใช่ใช่
เชี่ยอะไรเนี่ย เป็นรอด อะไรครับเนี่ย
อ้าวก๊อฟอยู่ไหนน่ะ
เนี่ยนี่ขนาด
อ๋อ
นี่ลุงอยู่นี่
ว่าไงก๊อฟ
เปล่าครับ
เขายังไม่ออกจากโรงพยาบาล
ก็หน่อยโรงพยาบาลอ่ะ
เยอะ ลุง
ว่าไง
ผมมีเรื่องจะสารภาพ
ว่าไงครับ
ผมขึ้นรถไปกับลุงแล้ว
ไปแล้ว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 รถหมอ
แล้วตามรถหมอไปตามรถหมอไป
เดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้
รถหมอรถหมออยู่กระดาษรถหมออยู่กระดาษ
เดี๋ยวกลับมาค่อยกลับมา
ทำอะไรอ่ะคือแยกย้ายใช่ป่ะหรืออะไรอ่ะ
ไม่ ลุงไปชักลุงไปชักก่อน
จะติอย่างเดียวแล้วไงพี่จู
เนี่ยกูงงไงกูเห็นมันบอกว่ามัน
เอาอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน
เดี๋ยวจะชิ่งอย่างเดียวเลยสัตว์เฮีย
งงไปบอกเขานึกว่าตกลงให้มันไปนอนไง
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นรถได้ปะน่ะขึ้นรถได้นะขึ้นรถได้นะขึ้นรถได้นะ
ไม่ได้ลุง
ได้เหรอ
ผมยิงขามันอยู่ผมยิงขามันอยู่ผมยิงขามันอยู่
ขออนุญาตนะครับคืนนี้แก๊ง UF นะเดี๋ยวเจอหน่อยนะครับเทรนนิ่งแก๊ง UF นะ
อ๋อนี่
อะไรทำอะไรมันทำอะไรอ่ะ
ปล่อยให้รถมันโดนลบไปดิ
เออปล่อยลมโดนลบดิเฮีย
โดนลบไปโดนลบ
ยิงยิงยิง
ยิงไว้ยิงไว้ยิงก่อนดิยิงก่อนดิยิงก่อนดิลุมยิงมาเลยลุมยิงมา กูลูกกระสุนบอลลูกกระสุนบอลยิงก่อนไปดิยิงก่อนไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่ไปไอ้นี่ไปมวยไทยซะแล้วอ่ะ ไอ้นี่ไปเป็นมวยไทยซะแล้วอ่ะ
กินยากันมากินยากัน
ลองรถลบนะ
อย่าเพิ่งลงรถ อย่าเพิ่งลงรถนะรถลบรถลบนะรถลบนะ
เยอะลุงดูหันไปดูดิ
ออกแนวมวยไทย
เต็มกะลา
เออ เฮ้ยรถหาย
รถไปแล้วสวัสดีครับ
ลุงมาต่อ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 
เฮ้ยไอวอเหรอ ใช่เหี้ยวอปะ
หลบแล้วหลบแล้วครับจะออกครับจะออกครับหลบหน่อยหลบหน่อยครับ
ดูเลนหน่อยครับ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 
เอาแทงนะประเทศไทยครับผมกลับประเทศไทยครับผมกลับประเทศไทยครับ
นี่ประเทศไทยครับนี่ประเทศไทยครับ
โอเคโอเคโอเค ไม่ตั้งใจครับตำรวจเพิ่งมาเมื่อกี้ไม่รู้ครับไม่เห็นน่ะ
ยังไม่ได้ห้ามครับ
ได้ครับ
ครับตำรวจ
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ก่อนพี่ก๊อตมาตรงนี้พี่ก๊อตพี่ก๊อตมาตรงนี้พี่ก๊อต
แต่ไม่เห็นมีลูกซองไงครับ นิดนึง
ไอ้บ๊อบครับไอ้บ๊อบครับไอ้บ๊อบครับ ไอ้บ๊อบครับ
ผมโดนยิงอ่ะใครยิงผมไม่รู้เนี่ย
อ้าว
ผมมาเลยพี่
หัวหน้าแก๊งรับจบอีกแล้วไอ้ เว้ย
เฮ้ยมันนอนไวเกินไอ้เหี้ยไอ้ชักโดนคนเดียวเนี่ย
เพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว
ถ้ามันโดนยันเช้าอย่างเงี้ยลุงว่ามันทำไงอ่ะ
มันไม่มาช่วยพี่มันเหรอพี่
ตรงไหนอุ้มได้อ่ะ
มันบอกเลย
พวกผมจะอุ้มได้
เราจะเสียไงคนเดียว คนที่
เอ้ยแต่ว่าถ้าตำรวจหลังลีถ้าตำรวจมันน้อยอ่ะเอาแม่งเลยนะเว้ยอุ้มแม่งเลยมันต้องเข้ามาต่อถูกปะล่ะ เล่นเคสเดียวชิลด้วยเล่นเคสเดียวชิลด้วย เพื่อนโฟกัสง่ายด้วยเคสเดียวเนี่ย